ที่นี่คือส่วนหนึ่งของวัดดอยพระฌาน โซนนี้จะเป็นโซนโบสถ์วิหาร ที่เราไปสักครู่นะจะเป็นพระพุทธรูปเข้าฌานค่ะ วันนี้เก็บภาพให้ลูกๆได้ดูนะคะ เรามาฝั่งวิหาร โบสถ์นะคะ ตรงนี้ ก็จะเก็บภาพ รวมๆให้ลูกได้เห็นได้ชม เป็นศิลปะของ ไทยเรานี่เองนะคะ ศิลปะ วัฒนธรรมลายไทย แต่ที่เราไปที่พระฌานจะเป็นโซนของ ศิลปะญี่ปุ่นนะคะ แต่ก็อยู่ในพุทธศาสนาเหมือนกัน สัญลักษณ์ศาสนาพุทธ โบสถ์วิหารพระพุทธรูปนะคะ ได้เก็บภาพแม่มาวันนี้ เพื่อนเราชื่อบงกชชธรนะคะ ได้มาหาแม่พาครอบครัวมาเลย แม่ก็เลยพา มาเยี่ยมชมที่นี่ จะให้เห็นภาพรวมเลยค่ะ ถ้าโบสถ์ข้างในเปิดเดี๋ยวเราจะ ถ่ายรูปให้ลูกๆดู รอบๆก็จะเป็นต้นไม้ร่มรื่นนะคะ เดี๋ยวเก็บภาพด้านนอกก่อนนะลูก จะให้ลูกเห็นภาพด้านนอก นอกวิหาร นอกโบสถ์ จะเห็นอำเภอแม่ทะ
พระธาตุดอยพระชา วัดพระธาตุดอยพระฌาน
ทั้งอำเภอเลยค่ะ
จนถึงเวลา 16:45 น.
ที่เห็นคืออำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง
ที่ แบ่งเป็นสองส่วน
เป็นวิวมุมสูงนะคะเก็บภาพมาให้ลูกๆได้ดูค่ะ
พระธาตุดอย ด้านขวามือของท่านจะพบกับพระใหญ่ไดบุตสึ เสาโทโรอิ และศาลา
ที่นี่
ชา
ชื่อวัดดอยพระฌาน
ที่จะขึ้นไปสักการะพระใหญ่
ฝั่งหนึ่งฝั่งตะวันออกก็จะเป็น
กับร้านบริการบูชา
พระฌาน ส่วนนี้เป็นฝั่งตะวันตกก็จะเป็นโบสถ์วิหารนะคะ
การขอพรและไหว้สมปรารถนา
ที่เห็นมองเห็นภาพ
ด้านของวัดพระธาตุดอยพระฌานด้านบน
กว้างๆ ตรงนั้นคือเป็นเขต
เดินตามทางเดินตามป้ายบอก
อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง
ท่านจะพบกับศาลาพระห้าพระองค์
จะพาลูกๆชมข้างในนะคะ
พระบรมธาตุเจดีย์ พระวิหารที่ประดิษฐานองค์พระปฐม ถัดไปจะเป็นซุ้มประตู จุดชมวิว 360 องศา
เราจะพาลูกๆเข้าไปในวิหาร
และสุดท้ายจะเป็นบันไดหน้าเรือ 120
ในโบสถ์หรือศาลาการประเรียนค่ะ
อยู่ที่ประมาณ 413 เมตร มี เดินลงไปยังวัดด้านล่างได้ สำหรับห้องน้ำจะอยู่ในแนวกระจกสีแดงอยู่บริเวณใต้อาคารพระประธานวัดใน
ข้างในบรรยากาศเย็นมากมากเลย ผู้ที่เข้ามานั่ง 5 นาทีก็เกิดความสงบแล้วค่ะ พระพุทธรูปปางมหาจักรพรรดินะคะ สีแดง สดใส ใครที่มานั่งในโบสถ์วิหารแห่งนี้ก็จะเข้าฌานได้ไว เป็นสัมมาฌาน ฌาน 1 2 3 4 นั่นเองค่ะ อันนี้บริเวณในวิหารตรงนี้นะคะ คณะที่มาด้วยกันค่ะ พากันมานั่งสมาธิ สงบสติ สูดลมกลั้นลมปล่อยลม สูดลมกลั้นลมปล่อยลมเขม่วท้องไว้ ตรงนี้อยู่อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง ลูกคนไหนสนใจก็มาได้ จังหวัดลำปางจะมาทางเครื่องบิน รถโดยสาร รถประจำทาง รถบัส ได้ค่ะ รถไฟก็มีค่ะ
ทางด้านของวัดพระธาตุดอยพระฌานด้านบน ถัดไปจะเป็นซุ้มประตู ที่ตรงนี้360 องศานะคะ และของวัดที่จะเป็นภาพ
ผู้ที่นั่งในนี้จะเกิดสมาธิไว จะเข้าฌานไว เพราะว่าเป็นที่สงบ สงัดสัปปายะและมีพลังงานจิตที่บริสุทธิ์อยู่ตรงนี้ มากมายเป็นมวล จิตที่บริสุทธิ์มหาศาลทีเดียวค่ะ แขม่วท้อง ยืดตัวขึ้น สูดลม กลั้นลม ปล่อยลม ทำเช่นนี้วนไปวนมาจะเข้าฌานได้ง่าย
ไม่มีสัญญาณจีพีเอส